หลังจากที่วันแห่งการประลองในวันนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว ในตอนนี้ที่สนามการประลองก็มีผู้คนเป็นจำนวนมาก ซึ่งผู้คนที่เข้าสู่สนามการประลองแห่งนี้ เรียกได้เลยว่ามีนับล้านคนเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งพวกเขาที่มาชมการแข่งขันในครั้งนี้ ก็เพื่อที่อยากจะชมในการต่อสู้อันดุเดือดของเหล่าอัจฉริยะแต่ละสำนักต่างๆ ว่าจะแข็งแกร่งในระดับไหนกันแน่ ซึ่งก็อาจจะเป็นประสบการณ์ต่อพวกเขาในการฝึกฝนในอนาคตเหมือนกัน ถึงแม้ว่ามันจะมีค่าเข้าถึง 100 เหรียญทองนะครับ ในผู้คนธรรมดานี้ก็ถือได้เลยว่าแพงเป็นอย่างมาก แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเหล่าอัจฉริยะผู้ฝึกตน 100 เหรียญทองนี้ มันเป็นเงินที่ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ พวกเขาจึงมาเข้าร่วมชมการต่อสู้ในครั้งนี้เหมือนกัน โดยคนที่ซึ่งผู้เข้าร่วมการแข่งขันในรอบนี้ มันจะมีทั้งหมดแค่ 5 คนเท่านั้นนะครับ โดยก็จะเป็นการจับฉลากเหมือนเดิม แต่ว่าการจับฉลากในครั้งนี้ จะมีแผ่นหยกทั้งหมด 5 แผ่นนะครับ ใครที่ได้จับได้ฉลากหมายเลขเดียวกัน ก็จะถือได้เลยว่าเป็นคนที่จะต้องเข้าต่อสู้กัน แต่ถ้าเกิดว่าใครจับฉลากได้หมายเลขว่างเปล่าหรือว่าแผ่นหยกเปล่า คนคนนั้นก็จะสามารถเข้าผ่านสู่รอบต่อไป หรือว่าเข้า 3 อันดับแรกได้โดยตรงเลยนะครับ โดยในรอบนี้ก็จะมีพระเอกของเราแม่นางเจี้ยนเอ๋อจากนิกายตี้หลิง และก็แม่นางหยวนลั่วลันจากนิกายเทียนเจียน และก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นขุมกำลังที่มาจากกองกำลังอื่น เป็นขุมกำลังที่พวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นขุมกองกำลังไหน แต่ก็ยังสามารถที่จะเข้าร่วมได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นอยากที่จะเข้าร่วมในการต่อสู้ในครั้งนี้ พวกเขาก็จะไม่ได้ปกปิดหรือว่าปิดบังไม่ให้เข้าร่วมแข่งขันเหมือนกันนะครับ ตัวเขาก็จะมีนามว่าลิงชิง สวมชุดคลุมสีดำแล้วก็ปกปิดใบหน้าอย่างมิดชิด ไม่มีใครสามารถรับรู้ถึงตัวตนของเขาได้ ในการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ และอีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของพระเอกของเรา และก็แม่นางอวินหงลิงนะครับ เป็นคนที่มาจากนิกายอวินอย่างสองคนเหมือนกัน โดยทั้งโซอวีเชาเทียนรวมถึงเหล่าทั้งโซคนอื่นๆนะครับ พวกเขานั้นก็มีความคาดหวังไปอย่างมากหนึ่งในสองคนพระเอกและก็แม่นางหยวนลั่วหลัน จะต้องมีอีกหนึ่งคนที่จะต้องได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป โดยที่จะไม่ต้องแข่งขันเลยนะครับ จะถือได้เลยว่าพวกเขานั้นจะมีโอกาสจะไม่ได้สูญเสียเคล็ดลับวิชาระดับดำทั้งหมด 18 ชุดนั่นเอง รวมถึงโอสถระดับ 7 อีกด้วย ถ้าเกิดว่ามีใครติดท็อปอันดับ 3 อันดับแรกในการแข่งขันในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ก็ทำได้เพียงแค่ภาวนากันต่อไป และหลังจากที่ทุกคนมากันพร้อมแล้วทั้ง 5 คน พวกเขานั้นก็ได้เริ่มจับฉลากไปในทันทีนะครับ แถมเมื่อพระเอกได้เปิดที่ฉลากของเขา ตัวเขานั้นก็มีสีหน้าที่ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะแผ่นหยกที่เขานั้นได้จับได้ มันเป็นแผ่นหยกว่างเปล่านะครับ เปรียบเสมือนว่าเขานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องต่อสู้ในรอบนี้ และก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ซึ่งทางด้านของแม่นางอวินหงหลิงตัวเธอก็จับได้หมายเลข 2 แต่ถึงกระนั้นก็ดีใจเหมือนกัน ในการที่พระเอกสามารถผ่านเข้าสู่ 3 อันดับแรกได้ มันจะเป็นเรื่องดีต่อเธอที่จะให้พระเอกสามารถแต่งงานกับเธอ โดยก็เปิดเผยไม่มีใครสามารถที่จะกีดขวางได้อีกต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ในครั้งนี้ แต่สุดท้ายแล้วก็รู้สึกดีใจไปเหมือนกัน ส่วนทางด้านของเราทั้งโซจากนิกายวิญญาณรวมถึงทโสอวีชาวเทียนอีกหนึ่งคนนะครับ เขาเองก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ในตอนนี้สิ่งที่เขาคาดหวังว่าจะต้องมีหนึ่งคนจากศิษย์นิกายของเขานั้น สามารถจับได้แผ่นหยกเปล่านะครับ เพราะแบบว่ามีโอกาส2ใน 5 เลยทีเดียว ซึ่งมันก็เป็นไปตามคาดที่เขาคิดไว้จริงๆ ในตอนนี้พระเอกก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 3 คนสุดท้ายได้แล้วเรียบร้อยนะครับถือได้ว่าก็ตรงกำหนดเป้าหมายของเขา ในตอนนี้ก็จะไม่จำเป็นที่ต้องเสียเคล็ดลับวิชาระดับสูง 18 ชุด รวมถึงโอสถระดับ 7 ให้กับนิกายอื่นๆนั่นเองนะครับ ในตอนนี้ก็ยิ้มแก้มปีหน้าบานเลยก็ว่าได้ และหลังจากที่การจับฉลากได้จบลงไปนะครับคู่ต่อสู้ก็จะมีทั้งหมด 2 คู่นะครับแม่นางหยวนลั่วหลันจากนิกายเทียนเจียนอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดของนิกายเทียนเจียนก็จะได้ต่อสู้กับแม่นางอวินหงหลิงในตอนนี้ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นทางด้านของแม่นางชินเอ๋อนะครับ ซึ่งเป็นคนที่มาจากนิกายตี้หลิงอยู่แล้ว จะได้เข้าต่อสู้กับคนที่แบบว่าบุคคลนิรนามนะครับสวมผ้าชุดคลุมชุดโป้งเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ว่าตัวเขาเองก็จะมีความแข็งแกร่งที่อาจจะยังรู้อย่างถึงได้นะครับ จะได้เข้าต่อสู้กับเธอไปนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นนะครับผมคู่แรกในการต่อสู้ในวันนี้ พวกเขาก็ได้กระโดดลงสนามการต่อสู้ไป โดยคู่แรกก็จะเป็นทางด้านของแม่นางชินเอ๋อจากนิกายตี้หลิง และก็บุคคลนิรนามจากดินแดนเขตอื่นนะครับผม ส่วนชุดคลุมม่วงในการกระโดดลงสนามการต่อสู้กันไป ทั้งสองเป็นผู้ฝึกตนที่ใช้วิญญาณอยู่แล้วนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้ อาจจะดุเดือดก็เป็นได้ ผู้คนก็ได้ต่างพากันรอคอยไปนะครับผม ทางด้านของพวกเขาก็ไม่รอช้าทำการชักกระบี่ของพวกเขาออกมา ในการเข้าโจมตีฟาดฟันกันไปนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นผู้ฝึกยุทธสองธาตุอยู่แล้วนะครับสำหรับแม่นางชินเอ๋อตัวเธอก็ได้งัดใช้รูปแบบกระบี่วิญญาณธาตุน้ำของเธอ รวมถึงกระบี่วิญญาณธาตุดินของเธอ ในการเข้าโจมตีต่อสู้กับบุคคลนิรนามผู้นี้ไปนะครับจึงทำให้การต่อสู้ของทั้งสองก็เรียกได้แล้วว่าสูสีเป็นอย่างมาก เพราะว่าบุคคลนิรนามผู้นี้เขานั้นก็เป็นผู้ฝึกยุทธสองธาตุนะครับธาตุเขาที่ได้แสดงออกมาเป็นธาตุน้ำและก็ธาตุดินเหมือนกันถือได้เลยว่าเป็นธาตุที่แบบว่าธาตุเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับ ในการเข้าต่อสู้ของทั้งสอง ก็ยากที่จะสามารถทราบผลได้โดยเร็วเลยทีเดียว แต่ก็เหมือนว่าการต่อสู้ที่ได้ต่อสู้กันไปสักพักแล้วนะครับผมเป็นทางด้านของแม่นางชินเอ๋อดูเหมือนว่าตัวเธอนั้นจะเสียเปรียบกว่าเล็กน้อยนะครับผมถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของเธอจะอยู่ในระดับขุนพลขั้นที่ 4 ดาวแล้ว แต่ว่ามันก็ยังยากที่จะสามารถรับมือต่อกรกับบุคคลปริศนาผู้นี้ได้ แม้แต่กระทั่งการโจมตีสุดแข็งแกร่งของเธอ บุคคลปริศนาผู้นี้ก็ยังสามารถต้านรับได้อย่างง่ายได้ ตัวเธอนั้นก็ทำได้เพียงแค่มีสีหน้าที่เคร่งขรึมเป็นอย่างมากนะครับว่าบุคคลคนนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ ก่อนที่เธอนั้นจะเปิดใช้รูปแบบอาวุธจิตวิญญาณของเธอ ซึ่งมันก็จะเป็นวิชากระบี่นะครับ ในการเข้าโจมตีกระบี่แบบโจมตีเข้าไปแบบรัวๆหลายรูปแบบ ทางด้านของเธอนั้นก็มีความมั่นใจเป็นอย่างมาก เพราะการโจมตีนี้เป็นทางไม้ตายของเธอ อาจจะสามารถจัดการกับศัตรูได้ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะจัดการกับศัตรูได้ เกรงว่าเธอนั้นก็คงจะหมดไพ่ตายในการต่อสู้อีกต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งบุคคลปริศนาผู้นี้ก็แบบว่าไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เห็นการต่อสู้นี้ เขานั้นก็ได้เปิดใช้รูปแบบเคล็ดลับวิชากระบี่จิตวิญญาณเหมือนกันนะครับ เป็นผู้ฝึกวิญญาณ แถมก็ยังมีอาวุธวิญญาณอีกด้วย ก่อนหน้านี้ตัวเขานั้นได้ปลดปล่อยแค่2ธาตุเท่านั้นในการต่อสู้ไป เป็นเคล็ดลับวิชาธาตุน้ำและก็ธาตุดินนะครับ ในตอนนี้ก็ได้ปลดปล่อยวิชาธาตุลมออกมาอีกครั้ง ในการเข้าโจมตีปะทะวิชาดาบจิตวิญญาณต่อสู้กันไปนะครับ จึงทำให้การปะทะพลังของทั้งสอง คนที่มีความสามารถอยู่ในระดับ3ธาตุมันก็เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ เป็นผลที่ทำให้ทางด้านของแม่นางชินเอ๋อไม่สามารถต้านรับการโจมตีนั้นได้ การโจมตีที่รุนแรงอันรุนแรงของบุคคลปริศนาผู้นี้ทำการเข้าโจมตีใส่เธอไปแบบเต็มๆนะครับ สุดท้ายแล้วตัวเธอก็ได้ลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บไป ไม่มีพลังในการต่อสู้ ถ้าเกิดว่าต่อสู้ต่อไปอาจจะได้รับบาดเจ็บหนักก็เป็นได้ทำได้เพียงแค่ยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไปเท่านั้น เป็นผลที่ทำให้ผู้คนมากมายที่ได้เห็นการต่อสู้ในครั้งนี้ พวกเขานั้นก็คิดได้เลยว่าการต่อสู้ในทุกๆรอบที่ผ่านมา การต่อสู้นี้ดุเดือดเป็นอย่างมาก ผู้ฝึกยุทธสามธาตุได้ปรากฏตัวออกมาอีกแล้วอย่างนั้นหรอ บุคคลคนนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ ทำไมถึงแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ แม้แต่กระทั่งขุนพลขั้นที่4ดาวยังไม่สามารถรับการโจมตีนี้ได้เลยจึงทำให้พวกเขาก็ต่างพากันส่งเสียงเชียร์กันต่อไปนะครับผม ในตอนนี้ทางด้านของคนที่มีสีหน้าที่เคร่งขรึมมากที่สุดในตอนนี้ จะเป็นทางด้านของเจ้านิกายตี้หลิง ตัวเธอในตอนนี้ก็จะเป็นเจ้านิกายสาวสุดสวยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีความมั่นใจในตัวลูกศิษย์ของเขามาก ขั้นขุนพลระดับ4แถมก็ยังเป็นผู้ฝึกยุทธสองธาตุมีอาวุธจิตวิญญาณอยู่ในการครอบครอง ก็ไม่ยากที่จะสามารถเข้าสู่ท็อป 3 อันดับแรกได้ แต่ทว่าในปีนี้ยังมีบุคคลที่แข็งแกร่งปรากฏออกมา สุดท้ายแล้วตัวเธอก็ทำได้เพียงแค่ผิดหวังกันต่อไปนะครับ แต่สุดท้ายก็ยังสามารถที่จะยอมรับได้ ถึงแม้ว่าศิษย์ตัวเธอนั้นจะพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ครั้งหน้าก็จะต้องฝึกตนให้แข็งแกร่งขึ้น และก็พาศิษย์มาคว้า3อันดับแรกให้จงได้ และหลังจากที่คู่ต่อสู้คู่ที่แรกได้จบลงไปนะครับ คู่ต่อไปก็ได้มาถึงจนได้ จะเป็นทางด้านของลูกศิษย์ของนิกายอวิญญางรวมถึงลูกศิษย์ของนิกายเทียนเจียน ทั้งสองนิกายนี้ก็ถือได้เลยว่าเป็นนิกายใหญ่มากๆในเขตดินแดนแห่งนี้นะครับสองนิกายยักษ์ใหญ่ที่ได้ส่งศิษย์มาต่อสู้กัน เกรงว่าก็คงจะต้องแบบว่าเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดก็เป็นได้ ซึ่งทางด้านของพระเอกที่ได้เห็นการต่อสู้ก่อนหน้านี้ ตัวเขาก็มีสีหน้าที่เคร่งขรึมเป็นอย่างมาก เพราะพลังของหญิงสาวก่อนหน้านี้หรือว่าบุคคลปริศนาก่อนหน้านี้ที่ได้ปลดปล่อยออกมา ดูเหมือนว่ามันจะคุ้นเคย เหมือนกับพวกเขาได้เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ แต่สุดท้ายพระเอกก็ยังไม่สามารถนึกได้ว่าเธอนั้นเป็นใครหรือว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ก็ทำได้เพียงแค่รอรับชมกันต่อไปเท่านั้น ส่วนทางด้านการต่อสู้ในรอบนี้ พระเอกนั้นก็ยังไม่สามารถคาดเดาได้นะครับ ว่าใครนั้นจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าเกิดว่าถือไพ่ที่เหนือกว่า จะเป็นทางด้านของแม่นางหยวนโลลันจากนิกายเทียนเจียน ในด้านความแข็งแกร่งของเธอนั้นก็อยู่ในระดับขุนพลระดับ4ดาว แถมก็ยังเป็นผู้ฝึกยุทธ3ธาตุเกรงว่าในระดับขุนพลขั้นที่3ดาวของแม่นางหงลินนั้น ก็ยังน้อยกว่าเธอมากเหมือนกันนะครับ ในตอนนี้เองก็เลยมีความคิดว่าแม่นางหยวนโลลันจากนิกายเทียนเจียน อาจจะชนะในการต่อสู้ ถ้าเกิดว่าแม่นางหงลินนั้นไม่มีพ่ายตายที่งัดมาออกมาใช้ในครั้งนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งทางด้านการต่อสู้ของทั้งสองที่ได้พร้อมแล้ว เหล่าท่านผู้ชมก็ยังมีการพูดขิงกันเหมือนกันนะครับผม โดยเฉพาะท่านเจ้านิกายเทียนเจียนและก็ท่านเจ้านิกายอวินหยาง ซึ่งพวกเขาเองก็ยังมีความมั่นใจในตัวลูกศิษย์ของเขา ว่าจะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าลูกศิษย์ของเจ้าจะเป็นผู้ฝึกยุทธสามธาตุแต่ว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นยังน้อยกว่าลูกศิษย์ของข้าเกรงว่าในวันนี้เจ้าอาจจะพ่ายแพ้ก็เป็นได้ ซึ่งทางด้านของท่านโซอวีเชาเทียนเองก็ยังไม่ยอมเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าลูกสาวของเขานั้นอาจจะแพ้ แต่ก็ยังมีอาการที่แบบว่าไม่ยอมเหมือนกันนะครับ การต่อสู้ยังไม่ได้เริ่มขึ้น ยังไม่ได้รู้ผลแพ้ชนะเราก็ไม่ควรที่จะด่วนสรุปการตัดสินในตอนนี้ และหลังจากที่ทั้งสองได้พร้อมกันไปแล้วนะครับผมแม่นางหยวนโลลันจากนิกายเทียนเจียน รวมถึงแม่นางอวินทงลินจากนิกายอวินหยาง ทั้งสองก็ได้กระโดดขึ้นสนามการต่อสู้ไปนะครับ โดยทั้งสองก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาอยู่แล้ว การต่อสู้ของพวกเขาก็ไม่ได้แพ้กินอาจิตสังหาร เพียงแค่กระหายในการต่อสู้ เพื่อรู้ผลแพ้ผลชนะเท่านั้นนะครับ ก่อนที่ทั้งสองก็จะได้งัดอาวุธของพวกเขาเป็นอาวุธกระบี่เหมือนกัน ในการพุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กันไปนะครับ โดยการต่อสู้ของทั้งสองจะเป็นผู้ฝึกยุทธสามธาตุอยู่แล้วแม่นางหยวนลุลันก็จะเป็นคนที่สามารถใช้ธาตุน้ำธาตุไฟและก็ธาตุดินได้นะครับ ส่วนทางด้านของแม่นางอวินหงลิงเอง ตัวเธอก็สามารถใช้ธาตุน้ำธาตุดินและก็ธาตุไม้ได้นะครับ ทั้งสองพวกเขาเองก็ไม่ได้แบบว่ากักพลังแต่อย่างใด ในตอนนี้ก็ได้งัดวิชาสามธาตุวิชากระบี่ของพวกเขา ในการเข้าโจมตีฟาดฟันเข้าไปแบบรัวๆนะครับถือได้เลยว่าการต่อสู้ในแรกๆก็ดูเหมือนว่าจะสูสีเป็นอย่างมากนะครับ แต่เนื่องด้วยที่ระดับพลังของแม่นางหยวนโลลันที่เหนือกว่ามาก จึงทำให้ตัวเธอนั้นก็เลยได้เปรียบในการต่อสู้เป็นอย่างมากนะครับถูกกระบวนท่าการโจมตีที่เข้าปะทะพลังกันไป จะเป็นทางด้านของแม่นางอวินหงหลิงที่เสียเปรียบมากพอสมควรนะครับ ตัวเธอในตอนนี้ถูกโจมตีเข้าไปแบบว่าถอยล่นถอยล่นออกไปเรื่อยๆนะครับ เรียกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ต่อไป เกรงว่าก็อาจจะพ่ายแพ้ในการต่อสู้ก็เป็นได้ สุดท้ายแล้วตัวเธอก็ไม่ทนอีกต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าไม่งัดไพ่ตายออกมาเกรงว่าก็อาจจะพ่ายแพ้ก็เป็นได้ในตอนนี้เองก็ได้งัดอาวุธจิตวิญญาณออกมานะครับเป็นคล้ายๆกับกรงขังทำการเข้าโจมตีแม่นางยวนล้วนหลั่นไปซึ่งตึกพระราชวังขนาดใหญ่ที่โจมตีเธอเข้ามาตัวเธอพยายามต้านทานการโจมตีนั้นเอาไว้แต่ว่าการโจมตีนี้เป็นอาวุธจิตวิญญาณครับเป็นบนที่ทำให้ตัวเธอนั้นยังไม่สามารถต้านรับการโจมตีนั้นได้และแล้วก็ได้ถูกการโจมตีกักขังเข้าไปแบบเต็มๆนะครับจึงทำให้ในตอนนี้ผู้คนที่อยู่รอบสนามการต่อสู้พวกเขานั้นก็มีสีหน้าที่ตกใจเหมือนกันอาวุธจิตวิญญาณนี้ถือได้ว่าเป็นอาวุธที่หายากมากๆแม้แต่กระทั่งสามนิกายสี่สำนักก็ได้งัดมันออกมาใช้ขนาดนี้แสดงว่าถือได้ว่าพวกเขานั้นเป็นคนที่ร่ำรวยมีอิทธิพลสูงเลยจริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอาวุธจิตวิญญาณระดับเหลืองก็ตามแต่สุดท้ายมันก็ยังมีค่ามากอยู่ดีคนธรรมดาไม่สามารถที่จะหามันได้แถมเมื่อแม่นางหยวนลั่วหลันถูกการโจมตีอาวุธจิตวิญญาณเข้าไปแบบเต็มๆในการกักขังเธอไว้ถ้าเธอไม่สามารถออกมาได้สุดท้ายแล้วก็จะได้พ่ายแพ้ในการต่อสู้ในครั้งนี้เป็นทางทำให้ทางด้านของทโสอวีเช่าเทียนเขาเองก็มีความภาคภูมิใจในตัวลูกสาวของเขาเป็นอย่างมากลูกสาวของเขาถือได้เลยว่าเป็นอัจฉริยะอีกคนหนึ่งในนิกายอวิญญาณเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้นับกับพระเอกอีกหนึ่งคนเกรงว่าลูกสาวของเขาอาจจะโดดเด่นที่สุดในนิกายอวิญญาณแห่งนี้แล้วแต่ว่าถึงแม้ว่าท้าวโสอวีเช่าเทียนจะมีสีหน้าที่ดีใจนะครับว่าลูกสาวของเขาจะเป็นผู้ชนะได้แต่ว่าท่านอุโสจากนิกายเทียนเจียนหรือว่าท่านโสเกียนกู่เฟิงนะครับเขาเองก็ยังมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มเหมือนกันเพราะลูกศิษย์ของเขายังไม่ได้งัดพลังที่แท้จริงออกมาเลยถ้าเกิดว่างัดพลังที่แท้จริงออกมาแล้วล่ะก็เกรงว่าอาจจะทำให้ผู้คนในสนามแห่งนี้ตกใจไปตามๆกันก็เป็นได้ซึ่งในตอนเองก็เป็นไปตามที่ทั้งโซเจียนกูเฟิงคิดไว้จริงๆนะครับในตอนนี้แม่นางหยวนลู่หลันตัวเธอนั้นก็ได้ระเบิดพลังอันรุนแรงออกมากรงขังที่ได้กักขังร่างกายเธอเอาไว้ในตอนนี้มันก็ได้ถูกทำลายไปอย่างง่ายดายนะครับก่อนที่จะมีร่างกายของเธอได้ปลดปล่อยออกมานะครับเป็นพลังธาตุลมวายุธาตุลมก่อนหน้านี้ที่สามารถทำลายการโจมตีจิตวิญญาณของแม่นางหยวนลั่วหลันได้ซึ่งทุกคนที่เห็นแม่นางหยวนลั่วหลันที่ได้ปรากฏออกมาพวกเขาก็มีสีหน้าที่ตกใจเหมือนกันนะครับเพราะในตอนนี้ก่อนหน้านี้พวกเขาได้เห็นเธอเป็นผู้ฝึกยุทธสามธาตุเท่านั้นนะครับเป็นธาตุดินธาตุน้ำและก็ธาตุไฟแต่ทว่าในตอนนี้ตัวเธอก็ได้ปรากฏธาตุลมอันแข็งแกร่งออกมาอีกครั้งแล้วแถมก็ยังเป็นผู้ฝึกยุทธระดับขุนพลขั้น7ดาวอีกด้วยนะครับแต่ไม่พวกเขาในตอนนี้ก็ตามมากันมีสีหน้าที่ตกใจเหมือนกันแม้แต่ทางเหล่าท่านเจ้านิกายคนอื่นๆไม่คิดเลยว่าแม่นางหยวนลู่ลันผู้นี้จะเป็นผู้ฝึกยุทธในระดับขุนพลขั้น7ดาวและก็ยังเป็นผู้ฝึกยุทธสีธาตุอีกด้วยนะครับแถมการโจมตีที่เธอนั้นได้ปลดปล่อยออกมาแม่นางอวินหงหลิงก็ได้รับผลกระทบจากการโจมตีนั้นตัวเธอนั้นก็ได้รอยกระเด็นจนได้รับบาดเจ็บมานะครับในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าสาหัสมากพอสมควรถ้าเกิดว่าต่อสู้ต่อไปจริงๆเกรงว่าสุดท้ายก็คงจะต้องได้รับความพ่ายแพ้อยู่ดี สุดท้ายแล้วก็ทำได้เพียงแค่ยอมรับความพ่ายแพ้ ไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไปนะครับท้าวโสผู้คุมกฎก็ได้ป่าวประกาศบอกไปแม่นางหยวนโลลันจากนิกายเทียนเจียน เป็นผู้ชนะในการต่อสู้ในครั้งนี้เหมือนกัน แม้แต่กระทั่งพระเอกที่เห็นแม่นางหยวนลั่วหลัน เขานั้นก็พอจะคาดเดาอยู่แล้ว ว่าแม่นางหยวนลั่วหลันมีกลิ่นอายพลังที่แปลกประหลาด เหมือนกับว่าตัวเธอพยายามปกปิดอะไรเอาไว้ สุดท้ายแล้วก็ได้ปรากฏออกมาจริงๆ ตัวเธอนั้นเป็นผู้ฝึกยุทธสี่ธาตุและก็ยังเป็นขุนพลระดับขั้นที่ 7 อีกด้วย ถือได้เลยว่าเป็นคนที่รับมือได้ยากเลยจริง ๆ แม้แต่ทางตัวเขาในตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะสามารถเอาชนะเธอได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าใน EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ part นี้ตอนนี้ ตอนหน้า EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ